สวัสดีครับทุกคนนุชาเองนะครับในวันนี้นะครับนุชาจะชวนทุกคนมาดูแลปัญหาเรื่องสิวกันครับซึ่งปัญหาเรื่องสิวเนี่ยหลายๆ คนเป็นกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบสิวอุดตันสิวเรื้อรังสิวหัวหนอง สิวที่เป็นซ้ำๆหายๆนะครับแล้วก็จะมีผลกระทบทำให้เกิดรอยสิว ผิวหมองรูขุมขนกว้าง แล้วก็มีปัญหาเรื่องผิวมันเยิ้มเรื้อรังเกิดขึ้นนะครับนุชาเข้าใจว่าทุกคนเป็น แล้วก็นุชาเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีปัญหาเรื่องสิวเรื้อรัง ซึ่งปัญหาเรื่องสิวเรื้อรังเนี่ยทุกคนเข้าใจไหมครับว่าสิวมันไม่หายขาด แต่เราสามารถควบคุมสิวของเราเนี่ยให้เกิดการสงบลงได้ ซึ่งแนวทางของการรักษาสิวทำให้สิวของเราเนี่ยเกิดการสงบนะครับมีหลากหลายรูปแบบมากนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะใช้ยารักษาสิว ซึ่งการใช้ยารักษาสิวเนี่ยจะต้องพบแพทย์นะครับหรือว่าพบเภสัชเท่านั้น เพราะว่าการใช้ยารักษาสิว ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ benzoyl peroxide หรือว่า BPO นะครับมันจะทำให้ skin barrier ของเราเนี่ยเกิดอาการอ่อนแอนะครับแล้วก็ทำลาย skin microbiome นะครับแล้วก็กลุ่มของคลินดาไมซินนะครับหรือว่า CM นะครับก็จะสามารถช่วยลดการอักเสบได้ แล้วก็กลุ่มของกรดวิตามิน A นะครับที่จะสามารถช่วยลดการอุดตัน ซึ่งกลุ่มยารักษาสิวเหล่านี้มันเป็นกลุ่มที่ทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดการอ่อนแอ แล้วก็จะต้องสั่งจ่ายโดยแพทย์เท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูแลสิวของเราเนี่ยอีกวิธีการหนึ่งวิธีการที่ 2 ก็คือการใช้กลุ่มของสกินแคร์หรือว่าเวชสำอางที่จะต้องดู active ingredient นะครับที่จะสามารถควบคุมการเกิดสิวได้ อันนี้ก็จะสามารถดูแลได้ด้วยตนเองครับแล้วก็วิธีการที่ 3 ก็คือการใช้อาหารเสริมนะครับที่จะสามารถเสริมในการดูแลสิวของเราให้ควบคุมการเกิดสิวได้อย่างรวดเร็วเพิ่มมากขึ้น ซึ่งนุชานะครับคิดว่าการทานอาหารเสริมเนี่ยก็สามารถช่วยได้ส่วนหนึ่งครับซึ่งในวันนี้นะครับนุชาจะมาพูดถึงหัวข้อของการทานอาหารเสริมในการดูแลสิวครับเป็นอาหารเสริมที่นุชาทานอยู่ในช่วงนี้ ว่าจะดีต่อสิวยังไงมาดูกันครับและอาหารเสริมที่นุชาทานเป็นประจำนั่นก็คือตัวนี้ครับพิบุอีฟนะครับแต่หลายคนอาจจะเคยเห็นว่าคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้ว เพราะว่าแบรนด์ EVES เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดังมากๆในกลุ่มของเวชสำอางแล้วก็สกินแคร์ในด้านของการดูแลสิวผิวใสนะครับแล้วก็หลาย ๆ ตัวเนี่ยดังมากๆ ซึ่งในด้านของ Active Ingredient นุชาอยากจะให้ทุกคนดูตัว Active Ingredient ของเขาเนี่ยแน่นมากในการดูแลปัญหาเรื่องสิว แล้วก็ผิวดูกระจ่างใสเนี่ยตัวแรกที่เขาใส่เข้ามาก็คือกลุ่มของ astaxanthin ที่เขาใส่เข้ามาในพิบุอีฟนะครับหลายๆ คนอาจจะเคยดูงานวิจัยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเด่นในด้านของ antioxidant ครับในการดูแลปัญหาเรื่องผิว แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหมองโดนแดดเยอะๆนะครับซึ่งตัว astaxanthin เนี่ยจะตอบโจทย์มากๆครับและตัวนี้นะครับยังมีสารสกัดจากไซแอนท็อกซึ่งเป็นสารสกัดที่ได้จากสเต็มเซลล์ของ sea buckthorn ครับที่จะสามารถช่วยกระตุ้นนะครับการสร้างกลูตาไทโอนแล้วก็ SOD ซึ่งอุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอลครับแล้วก็เบต้าแคโรทีนและวิตามินซีที่มีความเข้มข้นสูง ที่จะเด่นในด้านของ inflammation สิวครับและดูแลเรื่องรอยสิวผิวหมองครับและยังมีนูทราซีนะครับเป็นวิตามินซีที่มีความเข้มข้นสูงที่ถูกเคลือบด้วยแคลเซียม แล้วก็แมกนีเซียม ช่วยลดการระคายเคืองในกระเพาะอาหารของเราได้ครับและยังสามารถช่วยทำให้การดูดซึมทำงานได้ดีขึ้น เด่นในด้านของ antioxidant ครับดูแลเรื่องผิวของเราทำให้ผิวเราดูสวยขึ้น กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และยังช่วยดูแลเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายด้วยครับ และตัวนี้นะครับยังมีสาร ceramoside ครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสารสกัดที่ได้จาก wheat ครับ สามารถกระตุ้นการสร้าง ceramide ที่ผิวของเรานะครับทำให้ skin barrier ของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวผิวแพ้ง่าย แล้วก็ยังกระตุ้นทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็ดูสุขภาพดีขึ้นด้วยครับ และยังมี Immune Formulation นะครับที่ประกอบไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นถึง 3 ชนิดครับ ตัวแรกเลยนั่นก็คือ L-cysteine กลูตามีนแล้วก็ไกลซีนครับ จะเป็น tripeptide ที่ดักจับกับเซเลเนียมทำหน้าที่เป็น cofactor ที่จะสามารถช่วยกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอน ช่วยบำรุงผิวของเราเนี่ยให้สวยขึ้นดูแลดูกระจ่างใสขึ้นด้วยครับ และตัวนี้นะครับยังมี Natural Zinc ครับ ซึ่งได้สารสกัดจากข้าวนะครับผสมกับ Amino Acid ครับที่เด่นในเรื่องของ Antioxidant นะครับแล้วก็เด่นในเรื่องของ Inflammation สิวครับเหมาะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสิวรอยสิวนะครับผิวหมองคล้ำจะเหมาะมากๆ แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องผมขาดผมหลุดร่วงง่ายนะครับเล็บเปราะเล็บไม่แข็งแรง ตัวนี้จะเสริมในเรื่องของการดูแลเรื่องเล็บนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องผมด้วยครับและตัวนี้นะครับยังมีส่วนผสมของคานิกา QH ครับเป็นสารสกัดที่ได้มาจากยีสต์นะครับที่เป็น Active Form ที่มีความเข้มข้นมากกว่าโคเอนไซม์ Q10 ถึง 3 เท่าครับและตัวนี้นะครับยังมีส่วนผสมของวิตามิน B3 ครับที่จะเด่นในเรื่องของการบำรุงผิวสิวรอยสิวนะครับแล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวมันมากครับจะดูช่วยดูแลด้วยครับและตัวนี้นะครับยังสามารถช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็กระตุ้นการสร้าง ceramide ทำให้ skin barrier ของเราเนี่ยเกิดการแข็งแรงขึ้น เรียกได้ว่าเป็นสูตรในการดูแลเรื่องสิวผิวมันนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องรอยสิวต่างๆเนี่ยเป็นอาหารเสริมที่ครอบคลุมกลไกในการดูแลสิวนะครับเรียกได้ว่าดูแลได้หลายกลไกที่นุชาอยากจะให้มงในปีนี้เลยครับมาดูในด้านของ packaging ของตัวอาหารเสริมพิบุอีฟตัวนี้นะครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นหรือว่าคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับอย่างที่นุชาบอกไปแกะกล่องไปเลยนะครับเวลาที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยจะเป็นกล่องแบบนี้นะแล้วก็แกะมาจะเป็นลักษณะของฟอยล์แบบนี้ ซึ่ง 1 กล่องเนี่ยเขาบอกว่ามีทั้งหมด 20 เม็ดนะแล้วก็เวลาแกะมานะครับแกะฟอยล์เนี่ยจะเป็นทั้งหมดนี่2แผงแบบนี้นุชากินไปหลายแผงมากหลายกล่องมากครับแล้วก็วิธีการทานครับสูตรของนุชาเลยนะครับนุชาจะกิน 2 เม็ดก่อนนอนนะครับพร้อมกับน้ำเปล่านะครับต่อเนื่องติดต่อกันเลยนะครับแล้วก็จะสามารถช่วยดูแลผิวนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องสิวแล้วก็ดูแลเรื่องแบบหลายกลไกอย่างที่นุชาได้บอกไปข้างต้นครับรีวิวสรุปผลการทดลองนะครับหลังจากที่นุชาได้ทดลองอาหารเสริมพิบุอีฟตัวนี้นะครับว่ามันปังจริงแค่ไหนหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างครับด้วยความเห็นส่วนตัวแล้วนะคะนุชาคิดว่าตัวนี้เป็นตัวอาหารเสริมที่ตอบโจทย์นะในการดูแลผิวของเรานะครับแล้วก็บำรุงผิวของเรานะครับเหมาะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสิวนะครับสิวเรื้อรังสิวซ้ำๆแล้วก็กำลังใช้ยารักษาสิวอยู่หรือว่าอาจจะกลุ่มของเวชสำอางที่เราใช้อยู่แล้วนะครับสามารถทานเสริมเข้าไปเหมาะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องรอยสิวต้องการลดความมันบนใบหน้านะครับแล้วก็ใครที่แบบต้องการทำให้ balance ผิวของเราเนี่ยดีขึ้นดูสวยขึ้น ดูกระจ่างใสขึ้นร่วมกับการที่เราเนี่ยดูแลสิวของเราอยู่แล้ว สามารถทานพิบุอีฟตัวนี้เสริมเข้าไปได้ แล้วก็ตัวนี้อยากจะบอกว่าเป็นตัวที่นุชาคิดว่าเหมาะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยกลัวการทานอาหารเสริม เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ทานแล้วรู้สึกว่ามันทานง่าย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเม็ดของเขาเนี่ยมันเล็กมากนะเท่าแบบนิ้วก้อยของนุชาจริงๆนะหาซื้อง่ายมากนะครับแล้วก็สามารถพกพาไปต่างจังหวัดพกพาแบบสะดวกนะครับเพราะว่าบรรจุภัณฑ์แบบดีมากเก๋ไก๋นะครับแล้วก็สามารถช่วยรักษา Active Form Ingredient ต่างๆเนี่ยได้อย่างดีครับตอบโจทย์ในการดูแลผิวนะครับแล้วก็ต้องมีติดตัวไว้ติดบ้านไว้อย่าให้ขาดสามารถทานร่วมกับอาหารเสริมทั่วไปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนที่เราทานอยู่นะครับกลุ่มของวิตามินซีก็จะยิ่งเสริมในการดูแลผิวเราเนี่ยให้ดูดีขึ้นด้วยครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวอาหารเสริมพิบุอีฟตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ที่นุชาเนี่ยอยากจะให้มองในปีนี้ เพราะว่าเป็นอาหารเสริมที่สามารถช่วยดูแลผิวของเราได้ครับสำหรับใครที่ใช้ยารักษาสิวอยู่นะครับเวชสำอางก็สามารถใช้ร่วมได้เลย เพราะว่าจะช่วยทำให้ดูแลผิวของเรานะครับแล้วก็ทำให้เสริมประสิทธิภาพในการดูแลผิวของเราให้สิวของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวที่หาซื้อง่าย สามารถหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยลอง อย่าลืมไปลองกันนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย